อันเดียว
น้องหยิบเอง อ๋อน่ะ คุณ เอ้า
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ กะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่น
ดูปากอ่ะเออ
กระแทกต้นอุ่มเฮ้ย สาวสาวหนุ่มหนุ่ม ไหนจำจี้มะเขือเปาะแปะก่อน
ห้ามซื้อเด็ดขาดนะ
ไหนจำจี้มะเขือเปาะแปะเร็ว
มาซื้อเลย
<coughs> คุณจำจี้มะเขือเปาะ